รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัทไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน ซีอาเซียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันชลอตโทนวนิก
กระผมกอบศักดิ์ภูตระกูล
พบกับเราสองคนในรายการ เออี
เอ อีซี
ซีมีทางรวยซึ่งดูแล้วท่านผู้ชมจะรวยไปกับการเติบโตของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ
มีทางรวย
ในวันนี้เราก็ยังเกาะอยู่กับเรื่องที่เป็นสิ่งจำเป็นมากเลยก็คือเรื่องของพลังงานใช่ไหมคะดรแต่ว่าวันนี้เราแบบโกอินเตอร์นิดนึง
ครับ พลังงานครับครับ ครับ
ใช่ไหมคะดรกอบศักดิ์เนี่ยจะฉายภาพเกี่ยวกับเรื่องของพลังงาน แหล่งพลังงานของประเทศในอาเซียน
ครับ ในอาเซียนของเราเนี่ยก็เป็นกลุ่มประเทศที่มีความหลากหลายเชิงพลังงานอย่างยิ่งครับ
อ๋อ
มีแต่ละประเทศนี้ก็มีความจุดเด่นจุดด้อยแตกต่างกันไป
ค่ะ
และประเทศที่มีความสำคัญในเรื่องของการใช้พลังงานเยอะที่สุดของเราก็คงไม่พ้นจากอินโดนีเซีย
อืม
ซึ่งมีคนเกือบ สองร้อยห้าสิบ ล้านคนครับ
เยอะที่สุดเลย
เยอะที่สุดครับ
ค่ะ
ประเทศนี้นะครับจุดเด่นเขาคืออะไรครับ จุดเด่นเขาก็คือว่าเป็นประเทศที่มีแหล่งถ่านหินเยอะที่สุดของโลกครับ
เออ
แล้วนอกจากนั้นครับก็ยังเป็นผู้ส่งออกสิ่งที่เรียกว่า แอล เอ็น จี ก็คือตัวที่เป็นก๊าซธรรมชาติเหลวเนี่ยแล้วก็ส่งออกเยอะที่สุดรายหนึ่งของโลกเช่นเดียวกัน
ค่ะ ณตอนนี้ก็ยังเป็นผู้ส่งออกอยู่
ครับ เป็นประเทศที่ถือว่าเป็นประเทศยักษ์ใหญ่เชิงพลังงานของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราในสมัยเก่าเนี่ยเขาถึงกับเป็นสมาชิกของ
ใช่ไหมคะ
โอเปก เลยครับ ประเทศที่สองครับ
ค่ะ
ก็ไล่เรียงมาก็คือประเทศไทยของเราเนี่ยแหละครับเนื่องจากเรา
เอ่อผู้ใช้หรือว่าผู้
เป็นผู้ชายครับ
เป็นผู้ใช้เยอะที่สุด
แต่เรื่องพลังงานเราน้อย
ค่ะ
<laughs> ถ้าเกิดเทียบกับอินโดนะครับในเรื่องของแก๊สธรรมชาติเนี่ยเราน้อยกว่าเขาหนึ่งในสิบของเขาเลย
ค่ะ โอ้น้อยมาก
อย่างเรื่องของน้ำมันก็หนึ่งในห้าของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรื่องของแหล่งทรัพยากรธรรมชาติเชิงพลังงานเนี่ยเราไม่ได้มีเยอะหรอกครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แต่เราเป็นคนที่ใช้เยอะอันดับที่สอง อีกประเทศอันดับสามครับที่ใช้พลังงานอันดับสามของเราก็คือ
นึกไม่ออก
มาเลเซียครับ มาเลเซียนี่ก็คือมีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่พอสมควรแล้วก็ใช้พลังงานเป็นอันดับสาม
อ๋อ ค่ะ
แต่ประเทศนี้ต่างจากประเทศอื่นในขณะนี้ครับเขาเป็นประเทศแห่งเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เป็นผู้ส่งออก
อ๋อ
สุทธิในเรื่องของก๊าซแล้วก็น้ำมันต่างๆอันนี้ก็เป็นประเทศที่มีทั้งแหล่งน้ำมันเยอะกว่าเมืองไทย
ค่ะ
แหล่งก๊าซธรรมชาติเยอะกว่าเมืองไทย
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนขายอยู่ในปัจจุบัน นอกจากนั้นนะครับประเทศอื่นๆที่เหลือนี่ก็เป็นประเทศที่มีความหลากหลายกันอย่างที่น่าสนใจครับ
ค่ะ
อย่างสปปลาวเนี่ยเราเคยไปมาแล้วก็ปรากฏว่าประเทศเนี่ยเป็นประเทศที่ใช้พลังงานน้ำเป็นสำคัญ
อ่า ค่ะ
เป็นแบตเตอรี่ของเอเชีย
อืม ใช่ใช่เขาบอกว่าเป็นแบตเตอรี่เอเชียค่ะ
ที่ ใช่อันนี้ก็ ต่างจากคนอื่นเลยครับ คือไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าเอาแหล่งน้ำเนี่ยมาทำเป็นเขื่อนเยอะแยะเลย
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็นำมาสู่การผลิตพลังงานไฟฟ้า
อืม
แล้วก็ขายออกเป็นรายได้สำคัญของเขา
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็เป็นโครงการหลักหลายโครงการที่เราเข้าไปร่วมนะครับ
ค่ะ
และประเทศที่กลับมาข้างๆกันอีกอันนึงก็น่าสนใจพอกันก็คือเวียดนามครับ
อืม
เวียดนามเนี่ย
เวียดนามมีอะไรคะ
มีถ่านหินเยอะเป็นอันดับสอง
อ๋อเป็นถ่านหินเลย
รองจากที่อินโดนีเซียมี ก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจของเวียดนามนะครับที่หลายคนยังอาจจะไม่รู้ก็คือว่าเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศแรกๆของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่
ค่ะ
เริ่มสร้างโรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ครับ
อืม
ตอนนี้กำลังสร้างโรงแรกขึ้นมา เริ่มลงหลักปักฐานปีนี้แหละครับเป็นปีแรก
ค่ะ
แล้วก็อีกประมาณ ห้าหก ปีให้หลังก็จะสามารถสร้างไฟฟ้าออกมาได้ อีกประเทศหนึ่งที่หลายคนไม่ทันเฉลียวใจก็คือฟิลิปปินส์ครับ
เอออันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ยินค่ะ
ฟิลิปปินส์เนี่ยก็เป็นคนที่ต้องใช้พลังงานเยอะแต่เขามีอีกอันหนึ่งที่เป็นจุดเด่นที่แตกต่างจากคนอื่น
ค่ะ
ก็คือพลังงานไฟฟ้าจากความร้อนใต้พิภพ
มีด้วยเหรอคะข้างข้างใต้ดินของที่ฟิลิปปินส์
มีครับ ใต้ดินเพราะเขาเป็นอยู่ในกลุ่มเขาเรียกว่าอยู่ในกลุ่มที่เป็น fire ring ก็คือว่าวงแหวนแห่งไฟไงครับที่มีพวกภูเขาไฟระเบิดแผ่นดินไหวต่างๆเนี่ยเขาก็อยู่ตรงนั้นแต่ว่าการที่อยู่ตรงนั้นก็เลยได้พลังงานไฟฟ้าใต้พิภพขึ้นมา
อืม อืมค่ะ อ๋อ
อันนี้ก็เป็นอันดับสองของโลกเลยนะครับในเรื่องของพลังงานไฟฟ้าใต้พิภพ
โอ้นี่ประเทศในอาเซียนเรานี่ไม่เบานะคะเวียดนามก็อันดับสองเอ่อฟิลิปปินส์ก็อันดับสองของโลกค่ะ
ใช่ใช่ครับ ครับ ใช่แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเรื่องของตัวของกัมพูชา
ค่ะ
กัมพูชาก็มีอีกหลายอย่างที่ยังซุกซ่อนอยู่ครับตัวของสิงคโปร์
อ่า
สิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีอะไรเลยครับ <laughs> แต่ว่าเป็นแหล่งที่มีโรงกลั่นน้ำมันใหญ่ที่สุดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ใช่ แต่ อ๋อเหรอคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกพวกเรือบรรทุกน้ำมันเนี่ยก็มาที่สิงคโปร์
ใช
แล้วก็มากลั่นตรงนั้นครับและประเทศสุดท้ายที่ประเทศน้องใหม่ในขณะนี้ก็คือของเมียนมาซึ่งเราพูดกันไปแล้วก็คือมีทั้งน้ำมันมีทั้งก๊าซธรรมชาติและขณะเดียวกันก็ยังมีเรื่องของพลังงานน้ำได้เยอะแยะเลยซึ่งต่อไปก็จะเป็นคนที่ผลิตเหมือนกับแบตเตอรี่ที่สองของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ
่ ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะในวันนี้เนี่ยค่ะเราก็มีบริษัทหนึ่งนะคะก็คือทางปตทสผนะคะซึ่งก็คือปตทสำรวจและผลิต
ครับ ครับ ครับ
ปิโตรเลียมนะคะก็ได้มีการไปลงทุนในประเทศต่างๆมากมายในเมียนมาเนี่ยค่ะปตทสผเนี่ยค่ะได้มีสัมพันธภาพที่ดีแล้วก็ได้มีการไปดำเนินการทำอะไรกับทางเมียนมาเนี่ยยี่สิบห้าปีแล้วค่ะซึ่งถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมากเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปใน
ครับ ยี่สิบห้าปีครับ อืม
ยี่สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ยนะคะคงอาจจะนึกไม่ออกว่าเมียนมาใน
อืม ครับ
ยี่สิบห้า ปีที่แล้วจะเป็นอย่างวันนี้เพราะนั้นจะถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่พัฒนาอย่างดีกันมาในตลอด
เป็นยังไงใช่ครับ ครับ อืม
ยี่สิบห้า ปี ค่ะแต่ส่วนว่าในรายละเอียดจะเป็นยังไงพบในช่วงหน้านะคะ
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ตอกย้ำการเป็นผู้นำแนวคิดต้นแบบสังคมแห่งการให้ ร่วมกับกระทรวงมหาดไทย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดำเนินโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว สิบห้า ปีกับรอยยิ้มแห่งไออุ่น เดินหน้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวในเขตภาคเหนือและภาคอีสานอย่างต่อเนื่อง และในปีนี้ยังคงลงพื้นที่มอบผ้าห่มกว่า สองแสน ผืน ตลอดช่วงเดือนพฤศจิกายนก่อนที่ภัยหนาวจะมาเยือน โดยในครั้งนี้นะครับ คุณสมชัยสุทธิกุลพานิช ประธานคณะที่ปรึกษากรรมการผู้อำนวยการใหญ่ นำทีมลงพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ มอบผ้าห่มในโครงการจำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน ผืน ให้กับผู้ประสบภัยหนาวที่โรงเรียนลำปลายมาศ อำเภอลำปลายมาศ พร้อมมอบทุนการศึกษาและอุปกรณ์การเรียนการสอน แถมท้ายด้วยกิจกรรมดีๆในโครงการชุมชนดีมีรอยยิ้ม ที่ส่งผู้เชี่ยวชาญไปฝึกสอนกีฬาฟุตบอลให้กับน้องๆ เพื่อเสริมสร้างทักษะพื้นฐาน และส่งเสริมการออกกำลังกาย โดยมีนายเสรีศรีหไตร ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมคณะให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นครับ